เป็นไง ไม่เจอกันนานเลย นะกรอบไหมเนี่ยกรอบไหม โอ้หิวจัดหิวจัด ผอมจังเลย อื้อหือเคี้ยวกรอบมากเลย น้องเป็นแมวที่เจ้าของเขาย้ายบ้านแล้วไม่พาไปด้วยนะครับ บ้านก็เป็นบ้านร้างอยู่ตอนเนี้ยแล้วก็น้องก็ยังอยู่ที่นั่นไม่ยอมไปไหนนะครับใครเอาพาไปเลี้ยงก็ไม่ยอมไปนะ เราก็ไปให้อาหารบ้างแต่เราไม่กล้าเข้าไปในบ้านแล้วมันน่ากลัว ไปตะโกนเรียกเอานะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับอันนี้ถ้าเข้าหิวเขาจะมาหาเองอะไรแบบเนี้ย นะ นี่สงสัยจะหิวจัด มาถึงนี่เลย อายุเยอะแล้วด้วยดูทรงแล้วใช่ไหม อายุเยอะมากอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว หิวไม่พูดเลย อิ่มแล้วเหรอ ฮะ จะกลับแล้วเหรอ โอ้ทำไมผอมจังเลยวะ
ถ้าเกิดว่าไม่ตอบแสดงว่ายังไม่
ฮะ อิ่มแล้วเหรอ กินแค่นี้ เออ จะเอาอะไรอีก
มันก็บอกว่าเออมันก็พูดว่าเออ
ฮะ อิ่มยังอิ่มยัง
กระดูก
เอาอะไรไหมกินอะไรอีกไหม
ตัวมีแต่กระดูกแล้ว
เออมีแต่กระดูกเลยลูกไม่มันอายุมันเยอะแล้วด้วย โอ้ดูที่ผอมมากเลย
ก็มันมันทำ มันนอนอยู่
เอออย่างว่าเนาะเราก็ทำได้แค่นี้แหละลูก ให้แค่อาหารมันนะ
นะ
กินก็กินน้อยกินไม่เยอะ มีเงิน อิ่มยัง
ถุงเงิน
ถุงเงินมันชื่ออะไรนะ
ถุงเงิน
ถุงเงิน มีเงิน
อ๋อ
ถุงเงินโอ้ลูกกระดูกเอ้ย ผอมอ่ะ เออ เอาอะไรลูก อืมกินไปกินต่อเลย โมเดี๋ยวไป โมไปเอาน้ำให้มันกินหน่อยดิ โมไปเอาน้ำมาเดี๋ยวไปเอาน้ำให้กินหน่อย
มีแต่กระดูกเลยนั่งรอก่อนนะรอก่อนนะตรงนี้นะ
เออ รอก่อนรอก่อนอ่า
รอก่อนนะตรงนี้
อ่าเร็วๆลูก
พ่อทำไมมันเอาขึ้นนะ
เออเออมันนอนรอ นอนรอก่อนโอ้โหนอนรอเลย โมแล้วเขานอนรออยู่ หิวน้ำไหม หิวหิวน้ำไหมลูกหิวน้ำเหรอ เอออันนี้เอาน้ำมาให้อันนี้โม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  โมเอามาไว้นี่ลูกอันนี้หน้าบ้านลุงเขา มามามีเงินมาลูกเอาตรงนี้เออหิวน้ำไหม กินไปกินไป กินเลย เออ หรือโมไปเอาอาหารซองให้มันก็ได้ให้มันกินเยอะ
มันไม่หิว
ๆเออทำไมลูก จะเอาอะไร หืม อ่ะ โมอ่ะมันกินไม่หมดช่างมันให้มันกิน โอ้กินกินกิน อยากกินอันนี้โอ้ อาหารเม็ดก็กินไปเยอะพอสมควรแล้ว โอ้อยากกินอันนี้กินเยอะเลยโมดีๆลูกอย่าให้ หกนั่นนะเดี๋ยวต้องเก็บให้ลุงเขาด้วยนะอยู่หน้าบ้านลุงเขา อืมหิวจัด เอาไปไปป้อนเลยลูกเรื่อยๆ อืมอร่อยใช่ไหม
มีเงิน
เดี๋ยวกินในนี่
มีเงิน
หิวจัดกินหมดซองเลย โหย กินทั้งอาหารเม็ดกินทั้งอันนี้เลย กลับแล้ว กลับบ้านแล้ว บ้านก็เป็นบ้านร้างด้วยไม่มีคนอยู่ <laughs> ก็ยังดีหิวรู้จักมาเรียกขอกิน